สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ติดจอลอจุฬาที่จะพาทุกคนไปอัปเดตกับข้อมูลความรู้นวัตกรรมทางการแพทย์ที่ล้ำสมัยให้ทันกับเทคโนโลยีที่พัฒนา ผ่านศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์แห่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ โรคตับถือเป็นภัยใกล้ตัวอีกอย่างหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันระมัดระวังค่ะ และเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็อาจนำไปสู่สาเหตุของอาการอื่นๆตามมาที่เกินกว่าการรักษา วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับโรคตับและแนวทางการรักษากันค่ะ ที่นี่เลยค่ะ ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคตับแห่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตามลูกตาลไปกันเลยค่ะ และที่ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคตับแห่งนี้นะคะ จะมีการให้บริการทางด้านไหนบ้าง วันนี้ค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ดอกเตอร์ปิยวัฒน์โกมลนิตจะมาให้คำตอบกับพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ค่ะ คนไทยมีอัตราของผู้ป่วยที่เป็นโรคตับเรื้อรังเนี่ยค่ะ เยอะมากแค่ไหนคะ
ครับจริงแล้วโรคตับเนี่ยเยอะมากเอาเฉพาะอย่างเดียวคือโรคตับอักเสบแบบเฉียบพลันหรือเรื้อรังเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเจอประมาณสักเกือบเกือบห้าล้านคนในวัยผู้ใหญ่หรือจริงๆง่ายๆก็คือเอาสิบคนผู้ใหญ่มาเรียงกันเนี่ยหนึ่งในสิบนั้นจะเป็นโรคตับแอบซ่อนอยู่
โอ้ ค่ะ โอ้โห
ปัญหาก็คือว่าโรคตับเนี่ยมักจะไม่แสดงอาการ
ค่ะ
จะเริ่มจากเฉียบพลันเรื้อรังโดยที่เจ้าตัวไม่รู้ความสำคัญอยู่ที่ว่าคนไทยหรือคนทั่วโลกจริงๆแล้วเนี่ยมักจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคตับ
ค่ะ
มาโรงพยาบาลมาตรวจร่างกายมาเจอโรคตับเข้าก็เมื่อระยะสุดท้ายจริงๆนะครับเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะแล้วที่ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคตับแห่งนี้ค่ะ มีความพิเศษในการให้การดูแลรักษาโรคตับยังไงบ้างคะ
จริงผมอยากจะเน้นว่าความพิเศษของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือนะครับศูนย์ความเป็นเลิศเนี่ยได้มีการพัฒนามาหลายปีรวม
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีที่ บุคลากรได้รับการ ฝึกนะครับให้รู้จักโรคตับนะครับมีแพทย์เฉพาะทางมีระบบการเรียนการสอนนะครับต่างๆหลายๆด้านครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือจะเน้นภาพรวมของการดูแลแบบครบวงจร แล้วก็มีการให้ความรู้กับบุคลากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางของโรงพยาบาลแล้วก็ครอบครัวของผู้ป่วยอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วการ จะให้บริการคนไข้กลุ่มนี้โดยเฉพาะกลุ่มคนไข้โรคตับระยะท้ายเนี่ยให้ถึงซึ่งมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นเองเนี่ยถ้ามองจากฝ่ายบริการเราต้องมีการปรับปรุง
ค่ะ
การบริการให้เป็นลักษณะของใช้คำว่า one stop service นะครับคือคนไข้มาที่จุดเดียว
ค่ะ
คนเหล่านี้อาการหนักไม่สามารถจะเดินไปตรงนู้นตรงนี้หลายๆตึกได้
ค่ะ
เราจะจัดบริการอย่างที่มาถึงที่เดียวนะครับ ช่วยในการดูแลต่างๆได้ แล้วจุดสำคัญกว่านั้นที่เราคิดว่าเป็น ความเป็น Excellence Center นะครับ
ค่ะ
การจะดูแลคนไข้ให้ถึงคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยไม่ใช่ดูแลแบบด้านเดียว
ค่ะ
แพทย์โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่และคนไข้ เพราะฉะนั้นเหมือนกับการดูแลแบบ
ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศา
โอ
นะครั้บ
เยี่ยมเลยค่ะ
ทั้งแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ที่รับการฝึกปฏิบัติอย่างดี
ค่ะ
เราต้องมีการให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วัน คือไม่มีวันหยุด เพราะฉะนั้นคนไข้โรคตับระยะท้าย คนไข้รับการเปลี่ยนตับ นับร้อยนะครับ มีอะไรก็ตามที่ไหนในประเทศไทยในโลกแห่งนี้เนี่ยสามารถติดต่อ
ว้าว
จะข้อมูลจะถึงอาจารย์แพทย์ถึงผมและทีมงานสามารถตอบกลับไปทันทีว่าคุณควรจะทำอย่างไรอะไรต่างๆ
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามารับคำปรึกษาหรือว่าอยากจะเข้ามารับการรักษาเนี่ยค่ะจะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางไหนได้บ้างคะ
ครับจริงๆแล้วถ้าใครที่เป็นโรคตับแล้วสงสัยว่าตัวเองเป็นโรคตับหรือเปล่า ถ้ายังไม่มีอาการอะไรมากมายเนี่ยท่านสามารถไปตามโรงพยาบาลได้ทั่วประเทศ
ค่ะ
หรือมาที่โรงพยาบาลจุฬาก็จะมีฝ่ายคัดกรองติดต่อเข้ามา เมื่ออาการถึงระดับหนึ่งนะครับจำเป็นต้องได้รับการดูแลพิเศษจากศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านโรคตับ เราก็จะเป็นมีทีมงานเฉพาะอีกทีมหนึ่ง นอกจากนั้นท่านที่อยากจะหาความรู้นะครับเกี่ยวกับโรคตับ
ค่ะ
ทำความรู้จักกับศูนย์โรคตับเนี่ยนะครับ
จะได้ป้องกันได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เราก็มีเว็บไซต์ของศูนย์นะครับมี
ค่ะ
Facebook ของศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านโรคตับ
โหสุดยอดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ดอกเตอร์ปิยวัฒน์โกมลมิตรเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แห่งนี้นะคะยังมีศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์อีกมากมายเลยค่ะสามารถติดตามกันได้ที่ YouTube Channel ติดจอลอจุฬาค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ